พระศาสดาบัญญัติว่าอนึ่งภิกษุใด รับก็ดีให้รับก็ดี ซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดี เป็นนิสสัคคิยปาจิตตี ตัวภิกษุนั้นต้องอาบัติปาจิตตี เงินทองเป็นนิสสัคคีต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์ ศาสดาบัญญัติอยู่นี่ โยมเคารพพระศาสดาไหมล่ะพระรูปนั้นเคารพไหมล่ะ ไม่เคารพก็รับเงินทองไปสิ ถ้าเคารพก็อย่ารับ ส่วนโยมก็ไม่มีความรู้สึกว่าเคร่งหรือไม่เคร่ง โยมต้องมีความรู้สึกแค่ว่า พระรูปนี้ ทำหรือไม่ทำตามที่ศาสดาบัญญัติ อย่าเอาความรู้สึกของเราไปใส่ เราไม่ใช่สัพพัญญูพระตถาคตเป็นสัพพัญญู ถ้าโยมไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้า โยมจะมาเข้ามาสู่ในธรรมวินัยนี้ทำไม โยมก็ไปบูชาไฟไป ดูหมอดูฤกษ์ดูยามไปใช่ไหมหาที่พึ่งแสวงหากันไป แต่คนที่เขาแสวงหาแล้วแล้วฟังดูแล้วด้วยเหตุด้วยผล เขาเชื่อว่าพระศาสดา แสดงธรรมอันประกอบด้วยเหตุผล สงฆ์สาวกของพระศาสดานั้นเป็นทายาทแห่งธรรมของศาสดา นะเป็นพยานในคำสอน คือปฏิบัติตามคำสอนให้ได้ ไม่ใช่ปฏิบัติฝืนพระศาสดา นะถ้าโยมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วโยมบัญญัติสิ่งเหล่านี้มาแล้วลูกศิษย์ไม่ทำตามแล้วโยมจะว่ายังไง โยมสอนลูกอย่าเล่นการพนันนะแล้วลูกมันเล่นบอกแม่เคร่งจังเลย แม่ไปเคร่งทำไม อ่า มันสวนทางกันนะโยม นะ คำสอนโยมก็ไม่มีความหมายต่อลูก เพราะลูกไม่ทำตาม นะอืม มันไม่ต่างกันเลยนะ พุทธเจ้าให้วางจิต ให้พระเนี่ยวางจิตว่าพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนพ่อ เราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากปากของตถาคต เป็นทายาทโดยธรรม นะ เราเป็นสมณะสักยะปุตติยะ เป็นบุตรของสมณะในสักยะตระกูล นะ นี่คือการวางจิตของภิกษุ ทั่วโลกภิกษุต้อง ทำความรู้สึกอย่างนี้ แล้วเวลาพ่อแม่สั่งสอนเราเราไม่เชื่อเหรอ พ่อเข่งยังเลยพ่อ นะอืม ภิกษุรูปใดพูดอย่างเนี้ยผู้เจ้าเรียกว่าเธอกำลังเรียกร้องหาศาสดาโดยความเป็นศัตรู ไม่เรียกร้องหาโดยความเป็นมิตร นะ ผู้เจ้าขอให้ พวกเราเนี่ยเรียกร้องหาพระศาสดาโดยความเป็นมิตรเถิด อย่าเรียกร้องหาศาสดาโดยความเป็นศัตรูเลย มันไม่เกิดประโยชน์กับเรา นะ นี่คือสาเหตุของการไม่ ไม่รับปัจจัยเงินทอง เพราะพระศาสดาเป็นผู้บัญญัติ ในเมื่อเราเคารพพระองค์ เราศรัทธาพระองค์เราก็ทำตาม นอกจากห้ามรับแล้วยังห้ามซื้อขาย ห้ามแลกเปลี่ยน อันหนึ่งภิกษุใดถึงการซื้อและการขาย นะเป็นนิสักยปาจิตตี นะ อันหนึ่งภิกษุใดถึงการแลกเปลี่ยนด้วยรูปยะมีประการต่างๆเป็นนิสักยปาจิตตี แลกเปลี่ยนก็ไม่ได้ ซื้อขายก็ไม่ได้ และให้ทราบว่าเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ นั้นหน้าที่ของภิกษุสงฆ์เนี่ยต้องทำตาม และพุทธบริษัทก็ควรจะ ปฏิบัติตามด้วย ไม่ใช่ไปส่งเสริมให้ ภิกษุทำผิดโยมกำลังทำให้ศาสนา เสื่อมลงพังลง ไปเรื่อยๆนะเอายาพิษไปให้ เอายาพิษไปให้พระ นะ พระศาสดาบัญญัติว่าอะไร ลาภสักการะ และเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เราเองเนี่ยกำลังทำให้พระศาสนาพังไปเรื่อยๆเรื่อยๆใส่บาตรก็เอาเงินใส่บาตรพระ นะ กลัวพระเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โยมไม่ใช่สัพพัญญูนะพระพุทธเจ้าเนี่ยสัพพัญญูรู้คนที่มันมาเป็นพระเนี่ยมันไม่มีเงินมันก็อยู่ได้ นะ โยมอย่าไปรู้ดีกว่าพระพุทธเจ้า นะ ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องทำไงเขาต้องทำตัวให้ดี อยู่ในธรรมวินัย นั่งสมาธิเดินจงกรม บุญบารมีอานิสงส์จะส่งเขาเอง ให้เขาอยู่รอด ในธรรมวินัยนี้ได้ ไม่ตายแน่นอน นะ บิณฑบาตหาเลี้ยงชีพได้ นะจะไปกลัวอะไรล่ะใช่ไหม ไม่อดตายหรอก นะ เจ็บป่วยผู้เจ้าก็ให้ฉันยาที่ดองด้วยน้ำมูดเน่า ไม่มีคนเอายาให้ก็มูดคูดเท่าดินนะหยิบฉันได้แก้โรค นะ นั้น ระบบการใช้ชีวิตของภิกษุเนี่ยผู้เจ้าเตรียมไว้หมดแล้วเรียบร้อย ไม่ศรัทธาไม่เชื่อผู้เจ้าเองนะ เนี่ยแหละคือความเลื่อมใส ที่มัน ยังไม่หยั่งลงมั่น พระเลื่อมใสเหมือนกันน่ะแต่ยังไม่หยั่งลงมั่น พระเจ้าว่าเรียก พระองค์เรียกว่ารักตถาคตพอประมาณ ยังไม่ได้รักเต็มที่ นะแต่ถ้าโยมหยั่งลงมั่นพวกเนี่ย พระเนี่ยทำผิดโยมจะไม่สนใจไม่สนับสนุน นะ การที่โยมไม่สนับสนุนนั่นแหละเป็นการกระทำที่ถูกต้อง เพราะเขาจะปรับตัวเอง นะเขาจะปรับตัวเขาให้ดีตามธรรมวินัย แล้วจึงจะเกิดศรัทธาได้แล้วคนก็จะมาสนับสนุนเขาเอง แต่ถ้าโยมยังสนับสนุนพระที่ทำผิดอยู่ความผิดจะดำรงอยู่ เพราะเขาไม่เห็นโทษโดยความเป็นโทษ เขาจะไม่กระทำคืนตามธรรม คือไม่แก้ไข และเขาจะไม่สำรวมระวังต่อไป เขาก็จะกระทำผิดไปเรื่อยๆ เพราะเขาทำผิดเขาก็อยู่ได้ แล้วก็มีคนสนับสนุนเขา ให้เขาอยู่ นะ พระศาสดาบอกว่าพระพวกนี้เป็นคนที่จนที่สุดในโลก นะ ทรัพย์ทางโลกุตระก็จะไม่ได้ นะ ทรัพย์ทางโลกก็ไม่ได้สละทางโลกมาแล้ว นะ นั้น ถ้าโยมศรัทธาในพระศาสดาโยมเดินตามพระเจ้าดีกว่า นะ แล้วก็ สนับสนุนสิ่งที่ถูกต้องเพื่ออะไรเพื่อความตั้งมั่นของพระศาสนา ไม่ใช่เพื่อเราไม่ใช่เพื่อใคร นะอย่างนี้ นั้นก็ บอกสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้นะ
ตอนเช้าเวลาใส่บาตรพระจะใส่ปัจจัยได้หรือไม่ เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าบาป บางคนก็บอกไม่เป็นไรครับ
อ่าตอบไปหมดแล้ว นะอืม
ถ้าเราจะทำบุญเราต้องเลือกพระหรือไม่ เพราะว่าพระบางท่านทำให้เราหมดศรัทธา แต่ไม่อยากคิดเพราะกลัวบาป อยากให้พระอาจารย์อธิบายด้วยครับ
มันอยู่ที่ข้อปฏิบัตินะโยม พระศาสดาสอนเรื่องกูเป็นโค ลาที่มันเดินตามฝูงโคไป สีมันก็ไม่เหมือน เสียงมันก็ไม่เหมือน กีบเท้ามันก็ไม่เหมือน มันก็ได้แต่ร้องอยู่ว่ากูเป็นโคกูเป็นโคดังนี้ ภิกษุก็เหมือนกัน เดินตามหมู่ภิกษุไปข้างหลังข้างหลัง ศีลสิกขา นะก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลาย จิตตสิกขาก็ไม่เหมือนปัญญาสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นก็ได้แต่ร้องเอาเองว่าข้าก็เป็นภิกษุข้าก็เป็นภิกษุดังนี้เท่านั้น นะ ไม่ได้นับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้นะ ผู้เจ้าบัญญัติอย่างนี้พี่ศาสดาบัญญัติโยม โยมอย่ามาบัญญัติเองนะอืม นั้นโยมอย่าเอาความรู้สึกโยมไปจับ นะเอาสิ่งที่ศาสดาบัญญัติมาจับ เรากำลังรักษาพระศาสนารักษาพระธรรมคำสอนของพระเจ้าไม่ใช่รักษา ตาสีตาสายายมียายมาที่ เอาเครื่องแบบผู้เจ้ามาห่มแล้วก็อ่ะฉันเป็นพระแล้วแต่ฉันไม่ปฏิบัติตาม ธรรมวินัยหรอก แต่บอกว่าฉันเป็นพระ มันก็กูเป็นโคนั่นแหละโยมใช่ป่ะเนอะอ่า ผู้เจ้าว่าไว้แรงนะเนี่ย <laughs> โอ้ผู้เจ้าตำหนิพระนี่แรงมากโยมว่าอืม ถ้าโยมไปอ่านในหนังสือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์นะ จีวรที่ลุกเป็นไฟกุฏิที่ลุกเป็นไฟเตียงตั่งที่ลุกเป็นไฟนี่นะโอ้โหผู้เจ้าตำหนิ เธอกำลังนุ่งห่มจีวรที่ลุกเป็นไฟอยู่เนี่ยถ้าเธอไม่ทำตามสิกขาบทนะ ที่ตถาคตบัญญัติเอาไว้เนี่ยอืม เธออยู่ด้วยอาการแห่งขโมย นะขโมยก้อนข้าวชาวเมืองเขากินอย่างเนี้ย เธอเป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อขยะมูลฝอย โอ้โหพระเจ้า ตำหนิภิกษุแรงมากนะ เพราะฉะนั้น ถ้าโยมได้อ่านพระสูตรเหล่านี้นะโยม โยมจะต้องเรียกว่า กลั่นกรองเป็นอย่างดีเลย นะ ในการที่จะใส่บาตรสักครั้งหนึ่งสนับสนุน พระรูปใดรูปหนึ่ง นะ พระศาสดาบอกว่า ข้าบดี หว่านข้าวจะหว่านลงในนาดี นาปานกลางหรือนาเลว โยมหว่านข้าวในนาไหน เหนื่อยก็เหนื่อยตื่นแต่เช้า หว่านข้าวลงในนาเลวหมดท่าเลยนะ ไถไปอะไรไปเอ้าข้าวไม่งอกจบกัน นะ อืม เพราะนั้นอันนี้โยมพิจารณาได้ไม่ได้เป็นบาปอะไร นะมีแต่จะเป็นบุญเพราะว่าโยมกำลัง ศรัทธาในพระพุทธเจ้า นะและกำลัง ทำให้ กัลยาณวัตรวัดอันงดงามของพระตถาคตนั้นดำรงอยู่ นะ พระเจ้าบอกมันเป็น บุคคลที่หาได้ยากในโลกนะ หนึ่ง อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง ผู้ที่ประกาศคำตถาคต สาม ผู้มีความกตัญญูกตเวที โยมกำลังกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า นะเราไม่ได้มากตัญญูต่อสาวกที่ทำผิดทำวินัยนะเรากตัญญูต่อพระศาสดา ดังนั้นบุคคลสามจำพวกที่หาได้ยากในโลก พระพุทธเจ้า ผู้ที่ประกาศคำตถาคต <coughs> ผู้มีความกตัญญู นะ และโยมยังเป็นหนึ่งในรัตนห้า แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก หนึ่ง อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง ผู้ที่ประกาศคำตถาคต สาม ผู้ที่รู้แจ้งในคำตถาคต สี่ ผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำตถาคต อย่างที่ห้า ผู้มีความกตัญญูกตเวที นะ นั้นเรามาปฏิบัติใน คำตถาคตในคอร์สพุทธวจนะ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เรากำลังเป็นหนึ่งในรัตนห้า แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก นะ นั้นให้ภูมิใจไว้นะในการที่จะ ได้มาปฏิบัติตามพุทธวจนะคำพระตถาคต นะ